สวัสดีครับ วันนี้หมอมีตัวอย่างคนไข้ที่น่าสนใจมากครับมาเล่าให้ฟังครับเป็นคนไข้ผู้ชายครับอายุ หกสิบเจ็ด ปีครับเขาบอกกับหมอครับว่ามีปัญหาหรือกังวลเฉพาะช่วงบนอย่างเดียวครับเลยปรึกษาหมอว่าถ้าจะดึงหน้าหรือว่าทำเฉพาะช่วงบนเนี่ยสามารถทำศัลยกรรมได้ไหมเดี๋ยววันนี้หมอเล่าให้ฟังครับ คนไข้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปครับปกติถ้าเราตรวจวิเคราะห์ใบหน้าครับก็จะพบว่ามันมีความหย่อนคล้อยทุกบริเวณนะครับเหมาะสมสำหรับการทำศัลยกรรมดึงหน้าได้ทุกส่วนเลยนะครับแต่ว่าตามหลักการแพทย์หมอไม่ได้แนะนำแบบนั้นนะครับหมอจะแนะนำตามสิ่งที่คนไข้กังวลหรือว่าสิ่งที่เป็นปัญหาหลักๆเท่านั้นนะครับคนไข้รายนี้ครับบอกหมอว่ากังวลเฉพาะช่วงบนนะครับแล้วหมอตรวจวิเคราะห์แล้วเนี่ยจริงๆแล้วช่วงที่หย่อนคล้อยครับจะเป็นช่วงบนจริงๆครับหนึ่งคือมีหนังตาตกรอบดวงตานะครับอันที่สองคือมีถุงใต้ตานะครับการที่คิ้วตกลงมาครับมันตกจากบริเวณหน้าผากนะครับเวลาหน้าผากหย่อนคิ้วหย่อนมันเลยทำให้สเปซระหว่างตากับคิ้วเนี่ยมันแคบลงนะครับสุดท้ายครับก็คือตรงบริเวณหางตาครับหางตาหางคิ้วรอยตีนกาอันนี้เป็นใบหน้าช่วงบนทั้งหมดนะครับดังนั้นหมอจึงแนะนำการทำศัลยกรรมที่ตอบโจทย์กับเขามากที่สุดครับดึงเฉพาะคิ้วนะครับดึงเฉพาะหน้าช่วงบนสองส่วนเท่านั้นนะครับแล้วก็ปรับชั้นตากับทำถุงใต้ตาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำศัลยกรรมบางคนครับไม่จำเป็นต้องทำทั้งใบหน้านะครับทำเฉพาะจุดที่มีปัญหาหรือจุดที่กังวลยิ่งผ่าตัดได้ตรงจุดยิ่งได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ เรามาดูรูปหลังผ่าตัดนะครับจะเห็นว่าการทำศัลยกรรมครับเมื่อเราทำครับแค่ครึ่งหน้าครับก็จะเห็นว่าส่วนรอบดวงตาจะดีขึ้นเยอะครับตาสองชั้นเนี่ยเดิมจะไม่มีชั้นตานะครับแล้วก็หนังตาตกเยอะพอเราทำเราก็จะเห็นว่าชั้นตาดีขึ้นนะครับจากที่ชั้นตาดูซ้อนกันด้วยนะครับก็จะทำให้เป็นชั้นเดียวชัดๆได้อันที่สองครับคือถุงใต้ตาพอไขมันใต้ตามันเรียบไปถุงใต้ตาน้อยลงก็จะทำให้ดูอายุลดลงแล้วสุดท้ายก็เป็นการดึงหน้านะครับหมอใช้เทคนิค BEFL หรือว่าการส่องกล้องช่วยผ่าตัดด้วยนะครับอันนี้ครับจะทำให้ใบหน้าช่วงบนทั้งหมดครับทั้งบริเวณคิ้วบริเวณหน้าผากเนี่ยมันตึงขึ้นและเป็นธรรมชาติร่วมกับการทำดึงหางตาอันนี้จะช่วยให้ลดรอยตีนกานะครับหางตาหางคิ้วก็ยกขึ้นด้วยสุดท้ายครับคนไข้ก็รู้สึกประทับใจครับไม่จำเป็นต้องทำศัลยกรรมทั้งหน้านะครับทำเฉพาะจุดที่เขากังวลนะครับค่าใช้จ่ายไม่มากนะครับดูแลง่ายพักฟื้นเร็วและตอบโจทย์สำหรับคนไข้แต่ละคนด้วยครับ